การทดสอบกำลังรับแรงดึงของเหล็กข้ออ้อย เหล็กข้ออ้อยเป็นเหล็กเส้นเสริมชนิดหนึ่งที่มีลักษณะเป็นปล้องหรือบั้งตลอดทั้งเส้น เป็นเหล็กที่ยึดเกาะกับคอนกรีตได้ดี ทำให้โครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กมีความแข็งแรงมากขึ้น นิยมใช้ในงานก่อสร้างที่มีความต้องการแข็งแรงสูง เช่น อาคารสูง สะพาน ถนน การควบคุมคุณภาพเหล็กเส้นกลมต้องอ้างอิงตามมาตรฐานเพื่อความปลอดภัยและคุณภาพที่สม่ำเสมอ โดยในไทยใช้ มอก ยี่สิบสี่ ขีดสองห้าห้าเก้า ส่วนมาตรฐานสากลที่ระบุ เอ เอส ที เอ็ม อี แปด ทับ อี แปด เอ็ม ซึ่งเป็นขั้นตอนการทดสอบที่ได้รับการยอมรับและใช้อ้างอิงทั่วโลก วัตถุประสงค์ของการทดลอง หนึ่ง เพื่อสร้างและวิเคราะห์แผนภาพความเค้นความเครียด สอง เพื่อหาค่าคุณสมบัติเชิงกลที่สำคัญจากผลการทดสอบและจากแผนภาพ สาม เพื่อเปรียบเทียบคุณสมบัติเชิงกลที่หาได้จากชิ้นงานทดสอบกับข้อกำหนดขั้นต่ำในมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเพื่อประเมินว่าวัสดุคุณภาพผ่านตามเกณฑ์หรือไม่ ขนาดเหล็กข้ออ้อย ดี บี สิบสอง ชั้นคุณภาพเหล็กข้ออ้อย เอส ดี สี่สิบ ที คือเหล็กที่ผ่านกรรมวิธีทางความร้อน ไอ เอฟ กระบวนการหลอมที่ยังทำให้เหล็กมีการเจือปน เอ บี เอส คือเหล็กที่ผลิตโดยบริษัทเอเชียบางกอกสตีลจำกัด ก็จะมาถึงขั้นตอนการวัดขนาดเหล็กข้ออ้อยนะคะ ค่ะ เราก็จะทำการวัดกึ่งกลางของเหล็กข้ออ้อยนะคะ เพื่อที่จะนำไปตัด และก็จะนำเหล็กข้ออ้อย ดี บี สิบสอง ไปชั่งน้ำหนักค่ะ และทำการตัดเหล็กข้ออ้อยที่วัดขนาดเมื่อกี้ เพื่อที่จะแบ่งเป็นสองส่วน เพื่อนำการทดสอบสองครั้ง หลังจากนั้นเราจะวัดระยะเกจเล้งโดยมีความยาวห้าเท่าของเส้นผ่าศูนย์กลาง โดยเราจะวัดระยะจากเซ็นเตอร์ออกข้างซ้ายและขวาข้างละสามเซน และจะทำเผื่อของระยะเกจเล้งฝั่งละหกเซน เพื่อเพิ่มพื้นที่ในแรงดึง และวัดระยะออกไปอีกหกเซน เพื่อจะได้ระยะหัวจับ และหลังจากนั้นเราก็จะทำการชั่งน้ำหนักเหล็กข้ออ้อยอีกรอบ หลังจากนั้นใช้ค้อนและตะปูตอกเป็นเครื่องหมายของระยะเกจเล้งและระยะหัวจับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องทดสอบนะคะ เราควรตรวจสอบเครื่อง ยู ที เอ็ม ก่อนนะคะ ว่าอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานหรือไม่ และตรวจสอบการตั้งศูนย์เครื่องให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเราจะนำเหล็กเข้าเครื่อง ยู ที เอ็ม นะคะ
บ่เหล็กเหล็กเฮาเท่ากับกับเครื่องนั้นเลย บ่อะเหล็กเท่ากันกับ
หลังจากนั้นนะคะ เราจะเริ่มทำการทดลองโดยเครื่องจะทำการดึงเหล็กออกจากกันด้วยอัตราความเร็วคงที่ สังเกตกราฟความเค้นความเครียดที่แสดงผลที่หน้าจอ หลังจากที่เราทำการดึงเหล็กได้สักระยะหนึ่ง เหล็กจะเกิดการคอคอด เป็นสัญลักษณ์ว่าวัสดุใกล้จะแตกหักแล้ว
ลงแล้วหรือเปล่า ลงแล้วหรือเปล่า ลงแล้ว มันลงแล้วมันลงแล้ว เสียวอ่ะ
หลังจากที่ชิ้นงานขาดแล้ว นำชิ้นงานมาประกบกันใช้เวอร์เนียร์วัดความยาวพิกัดสุดท้าย และเส้นผ่าศูนย์กลาง สุดท้ายที่รอยขาด
กราฟความสัมพันธ์ระหว่างแรงกับระยะยืด จากเครื่องทดสอบตัวอย่างที่หนึ่ง กราฟความสัมพันธ์ระหว่างความเค้นและความเครียดตัวอย่างที่หนึ่ง สรุปผลการคำนวณคุณสมบัติเชิงกลตัวอย่างที่หนึ่ง การเปรียบเทียบผลกับมาตรฐาน มอก สรุปผลการทดลอง จากการทดสอบแรงดึงเหล็กข้ออ้อย เอส ดี สี่สิบ ที พบว่า เหล็กตัวอย่างมีค่ากำลังรับแรงดึงดูดสูงสุดผ่านเกณฑ์มาตรฐาน มอก แต่กำลังคลากและความยืดไม่ผ่านในบางตัวอย่าง ส่งผลให้วัสดุบางชิ้นไม่ผ่านเกณฑ์ตามมาตรฐานที่กำหนด ลักษณะการขาด คือ รอยลักษณะแข็งแต่เปราะ เป็นรูปการขาดแบบเฉียง ปัญหาที่พบในการทดสอบ เนื่องจากเครื่องทดสอบมีเครื่องเดียว ทำให้การทดสอบเกิดความล่าช้า เหล็กข้ออ้อยมีความแข็งแรง ทำให้การตอกเกจเล้งตอกไม่เกิดรอยหรือเกิดรอยเพียงเล็กน้อย ทำให้ยากต่อการสังเกตในช่วงที่เหล็กทำการดึงเสร็จแล้ว เพื่อที่จะวัดระยะยืดของเกจเล้ง